ทำคลิปใช้ชีวิตอยู่กับสีหนึ่งวันค่ะ ซึ่งวันนี้ร้อยแก้วเลือกที่จะทำสีน้ำเงินค่ะ ผิวนุ่มชื้นชื้นจริงๆนะคะ หนูอ่ะมี
อะไรวะ
iPhone สิบหก ออกใหม่สีน้ำเงินบ๊าบ๊า
เฮ้ย challenge นี้มันจะไปยากตรงไหนอ่ะ จะต้องเป็นสีน้ำเงินปุ๊บเนี่ย แล้วมีราคาที่แบบเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปด้วย ถ้าไปถึงปุ๊บ iPhone สิบหก เป็นสีน้ำเงินนะป้าซื้อให้เลย โทษนะครับ อันเนี้ยสีอะไรครับ
ไม่อะไม่เล่นคลิปแบบนี้แล้ว ถ้าทำนิสัยแบบนี้คือไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย มันเป็นกล่องสุ่มเราจะไปรู้ได้ยังไงแต่กล่องมันเป็นสีน้ำเงิน
คนละส่วนกันนะของบ๊า
งั้นงั้นก็ถ่ายกันเองสองคนไม่ชอบทำอะไรไม่ตามกติกาไม่ชอบ
งั้นก็ สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้นะคะร้อยแก้วมีภารกิจค่ะ คือมีน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกร้อยแก้วนะคะ ว่าอยากให้ร้อยแก้วเนี่ยทำคลิปใช้ชีวิตอยู่กับสีหนึ่งวันค่ะ และร้อยแก้วเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้ว คือเป็นสีชมพู ซึ่งวันนี้ร้อยแก้วเลือกที่จะทำสีน้ำเงินค่ะ ร้อยแก้วก็จะต้อง ซื้อของเป็นสีน้ำเงิน กินแต่สีน้ำเงิน ทำทุกอย่างให้เป็นสีน้ำเงินให้หมดเลยค่ะ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีที่ยากเลยนะคะ เพราะว่าของกินเนี่ยน้อยมากเลยค่ะที่จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่า challenge ตัวเองท้าทายว่าตัวเองจะทำได้ไหม และร้อยแก้วนะคะก็ตั้งชื่อภารกิจนี้ไว้แล้วค่ะ ชื่อภารกิจว่า Happy Blue Day ค่ะ และก่อนที่พวกเราจะไปทำภารกิจสนุกๆกันเนี่ยร้อยแก้วก็มี Beauty Trick เคล็ดลับผิวสวยของร้อยแก้วมาฝากค่ะ คือตอนนี้ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เราก็จะต้องมาเตรียมผิวให้พร้อมรับลมหนาวกันค่ะ เพราะว่าลมหนาวเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับปัญหาผิวแห้ง หมองคล้ำ เป็นขุย คัน แล้วก็การอักเสบต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมี นี่ค่ะ CeraVe Moisturizing Lotion ขวดนี้ค่ะ เป็นไงคะเข้ากับธีมเลย CeraVe Moisturizing Lotion ขวดนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้น ฉ่ำ glow ตลอดถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยค่ะ เป็น Moisturizing Lotion ที่หมอผิวแนะนำค่ะ เพราะเขามี ceramide ที่จำเป็นต่อผิวถึง สาม ชนิด เสริมปราการให้กับผิว แล้วก็ป้องกันผิวให้แข็งแรงค่ะ และก็มีเทคโนโลยี เอ็ม วี ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ CeraVe ที่จะค่อยๆ ปล่อยสารสำคัญ ความชุ่มชื้น สู่ผิวเรายาวนานตลอดทั้งวัน แล้วก็ยังมี hyaluronic acid ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะ และก่อนออกจากบ้านวันนี้เราก็ต้องทา CeraVe ค่ะ เนื้อครีมก็จะมีความนุ่มบางเบา พอทาที่ผิวเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยรู้สึกสบายผิว แล้วก็ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ อย่างที่ร้อยแก้วเคยบอกนะคะว่า Moisturizing Lotion เนี่ยที่ทาแล้วผิวชุ่มชื่นทันทีอ่ะมีอยู่จริงค่ะ ผิวพร้อมแล้ว แล้วก็มาไปเช็คเสื้อผ้ากันบ้าง ก็อย่างที่ร้อยแก้วบอกไปนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเป็นธีมสีน้ำเงิน เสื้อร้อยแก้วก็คือเข้ากับธีมมากเลย เป็นสีน้ำเงินขาว เป็นลายขวางด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยที่จริงมันเป็นแบบคอปาดค่ะ แต่ร้อยแก้วอ่ะไม่ชอบแบบนั้น ใส่แบบนี้ก็พอให้มันอยู่บนไหล่แบบนี้ นี่เป็นอย่างนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีเจ้ากระต่ายน้อยเพย์บอยอยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนกางเกงร้อยแก้วนะคะ ด้วยความที่มันเป็นกางเกงยีนอยู่แล้ว ก็เลยเป็นสีน้ำเงินค่ะ เป็นกางเกงยีนขาสั้นแบบนี้เลย มีทั้งกระเป๋าหน้าแล้วก็กระเป๋าหลังเลยนะคะทุกคน และยังไม่หมดแค่นี้นะคะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเลย ปรับสายตรงนี้เลยค่ะ นี่ ก็จะสะพายด้านข้างก็ได้ หรือจะสะพายแบบ cross ก็ได้ค่ะทุกคน กระเป๋าเนี่ยร้อยแก้วก็จะเอาไว้ใส่ของที่ร้อยแก้วจะพกไปข้างนอกนะคะ ส่วนถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าในกระเป๋าร้อยแก้วมีอะไรพกอะไรไปข้างนอกบ้าง เดี๋ยวร้อยแก้วจะทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะว่า ในกระเป๋าร้อยแก้วเนี่ยมีอะไรบ้าง และนี่นะคะก็คือลุคของร้อยแก้วในวันนี้ค่ะ ไปค่ะ เราไปใช้ชีวิตสีน้ำเงินสนุกๆกัน ลุย เอาละค่ะ แล้วเราก็วาร์ปมาที่ที่ที่เราจะใช้ชีวิตสีน้ำเงินได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ก็คือในห้างค่ะ ซึ่งร้อยแก้วก็ต้องหาคนมาร่วมภารกิจกับร้อยแก้วด้วย นั่นก็คือ ป๊าป๊า
ป้าเกี่ยวอะไรป้าทำไมต้องกินกับหนูสีน้ำเงินด้วยอ่ะ
เนี่ยป้าแต่งตีสีน้ำเงินแหละ
รู้เนี่ยป้าก็มาพร้อมหนูเนี่ยแต่ป้าต้องกินสีน้ำเงินด้วยเหรอ
ใช่ เราหิวแล้ว งั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะทุกคน
คือคือต้องกินด้วยถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเป็นน้ำเงิน กะไป
ป๊าป๊าช่วยคิดหน่อยคิดแบบด่วนๆเลยได้ไหม
ได้นี่ไหม กินไอ้นี่ไหมเซราวีไงสีน้ำเงินเลย กินกินไหมเซราวีสีน้ำ
บีบครีมแล้วก็กินเหมือนวิปครีม
เออบีบครีมแล้วกินได้เลย
ไม่ใช่อ๋อแล้วแกนึกออกแล้วว่าอะไรแกจะไปกินที่ไหน
นี่ไงพูดถึงเซราวีเซราวีก็มา ฮะ
รู้แล้วรู้แล้วจะไปกินที่ไหน
นี่พูดถึงเซราวีเซราวีก็มานี่ขวดใหญ่เลยเห็นไหมนะแก้ว ฮะ
ใช่แล้วส่วนใหญ่เลย
เรากินอันนี้กันก่อนไหมกินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยว่ากันเราไปข้างบนดีกว่า เออนี่ไงไป
เฮ้ยเป็นพี่แอน
อันนี้อย่างนี้ได้ใช่ไหม
กินได้เพราะว่าร้านเป็นสีน้ำเงิน
แต่แต่มันสีเหลืองอ่ะ ไอตัวขนมมันสีเหลืองคือของกินของกินเป็นสีน้ำเงินหรือว่าไง
ป้า ไม่คือมันเราว่าเราเปลี่ยนไปเป็นแบบร้านสีน้ำเงินไหมเพราะว่า
มาร้านสีน้ำเงินดีกว่า
ไม่งั้นมันจะยากเกินไป
แล้วของอะไรที่เป็นสีน้ำเงินได้
ถ้ามันอย่างนั้นแล้วแก้วก็ต้องกินน้ำทะเลแล้วแหละป๊าป๊า
ใช่ไหมอ่าไปทางนั้นเรากินอันนี้ก่อนเลยครับประเดิมแรกด้วยอันที่แอนนี่ก่อน
จริงๆนะป๊าถ้าสมมติว่าเรากินเยอะก็กินได้
ได้ยังไงสีเขียวก็กินได้เหรอ
ใช่เพราะว่าป๊าเข้าใจไหมว่าคนแก่ชอบมองสีน้ำเงินเป็นสีเขียวสีเขียวเป็นสีน้ำเงิน
คนแก่คนแก่คนแก่ อันนี้คือได้หมดเลยใช่ไหมสีน้ำเงินหมดเลย
ใช่
อย่างนี้ก็กินได้ทุกร้านเลยถ้าเธอจิ้มอะไรไปเห็นน้ำเงินแกก็กินได้ทุกร้านเลยดิ
ไม่ไม่ เพื่อนหนูอ่ะมี
อะไรวะ
ไอโฟน สิบหก ออกใหม่สีน้ำเงินป๊าป๊า
มีสีน้ำเงินด้วยเหรอไอโฟนสิบหกอ่ะไม่มีแล้วแก้วมั่วแล้ว
ใช่ ไม่ลองลองไปดูก็ได้
แล้วแก้วมั่วแล้วเสร็จแล้วครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอใบกำกับภาษี
ได้ครับ
นั่งรอที่ที่ร้านก่อนนะครับ
นี่ขนาดถาดเรายังสีน้ำเงินเลย
กินได้
กินได้อันนี้เราก็ต้องห้ามกินสีเหลืองเราก็หันนี้ปุ๊บเป็นสีน้ำเงินหมดเลย
ใช่กล่องก็ยังสีน้ำเงิน
ปุ๊บ กล่องไหนดูกล่องดิ
นี่อย่างเงี้ย
เปิดเปิดขึ้นมาเอ้ยหก
อุ้ย
อ่าเปิดขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้นะ ปุ๊บอันเนี้ยก็กินได้
อันนี้เขาเรียกว่าเนียน
อันนี้ถือว่ากินได้หมดแล้วอะไรก็น้ำเงินกินได้หมดแล้ว
เฉพาะร้าน
ครับ
ที่ธีมเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อเฉพาะร้านที่ตีมเป็นสีน้ำเงิน อืมเพราะว่าเซราวีตัวตัวกล่องก็เป็นสีน้ำเงินถูกไหมแต่ว่าครีมข้างในเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราใช้ได้อย่างนี้กล่องเป็นสีน้ำเงินข้างในเป็นสี
ใช่ ขาว
ส้มก็กินได้อ๋อ
กินได้
เอออย่างนี้ก็ไม่ยากแล้ว
ไม่ยากอย่างนี้เดินไปตรงไหนก็มีหมด
ไม่ไงติ๊กเราเห็นนู่นเห็นปะ
แต่นี่ควีนป่ะ
เฮ้ยครีม
แดงแป๊ดเลยแต่มีน้ำเงินขอบหนึ่งเราก็ถือว่า เฮ้ย challenge นี้มันจะไปยากตรงไหนอ่ะ ร้อยแก้วร้อยแก้วก็ตั้งกติกาอะไรแบบนี้เนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่าจะยาก เอ้า ไม่ยากนี่นะ
คือใครคนตั้งหรอถามป้าถามก่อน เอางี้เราทำทำให้ยากขึ้นกว่าเดิมไหม เราเป็นสีน้ำเงินไม่พอนะ จะต้องเป็นสีน้ำเงินปุ๊บเนี่ยแล้วมีราคาที่แบบเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปด้วย
ก็ยิ้มเลยสิ
หยุดหยุดหยุดไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราล้อเล่นแหม
ไอโฟนสิบหก
ไอโฟนสิบหกมีสีน้ำเงินถ้ามีสีน้ำเงินซื้อให้เลยอ้าวถ้ามีสีน้ำเงินนะป้าซื้อให้เลยถ้าไปถึงปุ๊บ iPhone สิบหกเป็นสีน้ำเงินนะป้าซื้อให้เลย มันไม่มีทางไงเดี๋ยวจะได้รู้เรื่องไม่งั้นก็กลับบ้านกันเย็นมาก เฮ้ยนู่นไงร้อยแก้ว โปรไปเดี๋ยวลงข้างล่างเลยก่อนจะไปกินอย่างอื่นต่อเดี๋ยวลงข้างล่างเลย มา ดูเลยนี่
นี่
สิบหกโปร
นี่
นี่เขาเรียกว่าสีฟ้า สีฟ้า
น้ำเงินตรงเนี้ยน้ำเงินชัดๆอะ
อ้าวแล้วแก้วถ้าเกิดว่าเราแก้วเอาเครื่องนี้เนี่ยนะมันจะเป็นไม่ใช่โปรแม็กนะ
ไม่เป็นไร แต่เท่ไง
เฮ้ยเฮ้ยออกมาก่อนเดี๋ยวลืมติดไว้นี่
เอาบ้า
โทษนะครับ อันเนี้ยสีอะไรครับ
อัลต้ามารีนครับ
อัลต้ามารีนเห็นไหม ไม่ใช่ไม่ใช่บลู ร้อยแก้ว มันมีสีน้ำเงินไหมครับ
อัลต้ามารีนครับ
สีน้ำเงินมีไหมครับ
ไม่มีครับมันจะออกมันจะออกเป็นน้ำเงินม่วงๆครับ
เห็นไหม เห็นไหมน้ำเงินม่วงม่วงมันไม่ใช่น้ำเงินร้อยแก้วมันไม่ใช่น้ำเงินใช่เปล่าโอ้โหรอดตายขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมครับ พอดีผมบอกลูกผมว่าถ้ามีสีน้ำเงินผมจะซื้อให้เขา
ตอนนี้โอ้ไม่ใช่สีน้ำเงิน
ไม่สีน้ำเงินใช่โอเครอดตายแล้วเร็วๆเอามาก่อนเอามาก่อนเดี๋ยวร้านอื่นเดี๋ยวผมพูดสีน้ำเงินยุ่งเลยเอามาก่อนร้อยแก้วเออขอบคุณมากโหเกือบตาย
โอ้ไม่ได้ มันไม่ได้ บายอยากได้เคสโทรศัพท์เคสโทรศัพท์สีน้ำเงิน ว้ายได้หนึ่งอันแล้ว ทำตัวไม่อยากซื้อให้แต่ช่วยคัด
มันแบบน้ำเงินเพียวๆไม่มีเหรอ
คือเพียวนี่ไง
เออแบบ
แต่ไม่ชอบ
ได้เราต้องเอาเป็นสีน้ำเงินไม่งั้นก็โหกติกาก็แบบไม่เป็นกติกาดิวันหลังใครก็เอออย่างนี้ก็
ก็กติกาตั้งเองก็เนี้ย
เออกติกาโกงอ่ะ
มากับหนูก็อย่างนี้แหละ
แล้วอย่างนี้มันมันมันใช่เหรอมันสไตล์หนูเหรอ
เนี่ยอันนี้ก็พอเป็นสไตล์หนูอยู
ซาเซมิสตรีทเนี่ยนะคือมันไม่มีอะไรจะเป็นสีน้ำเงินไปได้นอกจากเซราวีหรอกร้อยแก้ว
่
ไม่พกมาทานที่นี่ด้วยเลย
เฮ้ยไม่เซราวีเขาไม่ต้องทาเขาทาแค่แบบว่าครั้งเดียวเออแล้วเขาจะใช้สี่แปดชั่วโมง
ครั้งเดียวสี่สิบแปดชั่วโมง
อันนี้สีน้ำเงินหรือเปล่าครับ
พยายามช่วย
ด้านบนสีน้ำเงิน
โอ้คุยมาได้นี่ไง น้ำเงิน
น้ำเงินจนได้ นี่คือคนที่เข้ารอบทั้งหมด
อันนี้น้ำเงินยังครับ อ่าเห็นไหมน้ำเงินแล้ว
A few minutes later.
นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วเคสสีน้ำเงิน
น้ำเงินใช่ไหม
ใช
เออ่โอเคโอเคถูกต้องได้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 
โอ้ย คืออย่างน้อยไม่ได้ไม่ได้โทรศัพท์ก็เอาเคสไปก็ได้
เอาไปต่อไหมกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ไม่กล้า
ยังไม่จบอีกเหรอวันนี้ภารกิจมาเยอะอย่างเงี้ย
ภารกิจมันต้องไปเรื่อยๆป๊าแม่ช็อป ถ้าเป็นสีนะซื้อสีขาวแล้วเอาไปจีบีสีน้ำเงินก็ได้
จริงเหรอ ติ๊กเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาซื้อที่ติดสีน้ำเงินได้
ฮะฮะ ไม่ใช่แล้ว
นี่ที่ติดสีน้ำเงิน
เฮ้ยอันนี้เดินไปจะหลุดเอาเนี่ย
เนี่ยน้ำเงินมีเพียบเลยนี่ก็สีน้ำเงินนี่ก็สีน้ำเงิน
จิปิดแล้วแกจิปิดสีน้ำเงินเลย
ซื้อพ็อปสีขาวแล้วเอามาติดให้เป็นสีน้ำเงิน
ไม่ได้ไม่ได้อย่า
มันได้
เราว่าเรา
เจอที่จบแล้วปะ
ฮะ
หรือเจอที่เราจะจบกันแล้ว
เราที่เราจะจบแล้วเหรอจบแบบไหน
ชิคหวยตรงนู้นแหละ
ต้องแบบไหน
P O P M A R T
P O P
M A R T
M I R T
พอปมา
ฮอปมา
มีกล่องจุ่มสีน้ำเงิน
แล้วแก้วเดี๋ยวแล้วแก้วจะโกงมาปาอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่มันไม่ได้เรียกว่าสีน้ำเงิน
นี่สีน้ำเงิน
นี่เป็นอะไรคอลเลคชันอะไร
ไปรู้ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ไอตัวนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ยสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินคนละอันแล้ว
ป้าอยากได้ เฮ้ยไม่มีไม่มีสีน้ำเงินเลยแล้วแก้ว คือประเด็นมันอย่างนี้แล้วแก้ว เราอาจจะต้อง เป็นของสีน้ำเงินไงเดี๋ยวกูจะมันมันต้องเป็นของสีน้ำเงินไง
อ่าสีอะไรบอกสีอะไรได้สีน้ำเงิน สีอะไรบอกสีอะไรได้สีน้ำเงินนะป๊า
เขียวกับเหลือง
เขียวกับเหลือง
น้ำเงิน
เขียวเหลือง
ได้สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
จริงเหรอแล้วแก้วเราออกกันอย่างนี้ก็ได้เหรอกติกาเราไม่มีกติกาเลยนะ
เขียวเหลืองได้สีน้ำเงิน ป๊าป๊ากับหนูเอาคนละกล่องได้ไหม
ไม่ได้เรากล่องเดียวกันก็พอ
ไม่เอาคนละกล่อง
งี้ถ้างั้นถือว่าเราอย่าไปบอกแม่
ได้
จบตรงนี้ จบตรงนี้
ให้มันจบที่เราสองคน
อันนี้ไม่ใช่สีน้ำเงิน
ก็มันแม่สีเหลืองผสมกับสีฟ้าสีเหลืองผสมกับ
กับสีเขียวได้น้ำเงิน
เขียวได้สีน้ำเงิน
ถ้าถ้าร้อยแก้วจะเอาอันเนี้ยทีหลังร้อยแก้วไม่ต้องตั้งโจทย์เล่นอะไรแล้ว
ไม่อันนี้ที่อยากได้
ไม่เอาอ่ะคือพอไม่อยู่มาทีหลังแล้วก็ชอบเป็นแบบนี้กัน
อันนี้อันนี้ อันนี้สีน้ำเงิน
อันนี้ได้ไหมนี่น้ำเงิน
เอาถ้าอันเนี้ยก็เอาได้ถ้าไม่ทำตามกฎก็ไม่ต้องมาตั้งกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้อีก
ติ๊ก
เอาไปเก็บก็ได้
เดี๋ยวถ้าอย่างไม่เล่นคลิปแบบนี้แล้วถ้าทำนิสัยแบบนี้คือไม่เล่นแล้ว
อยากอยากได้วออี
ก็มันมีไหม
ก็อันนี้วอลอีแน่ๆอ่ะ
แต่มันเป็นสีเขียวแม่ไม่ให้อีกอะดิ
แม่มันมีตัว
ร้อยแก้วถ้าถ้าทำอย่างนี้ไม่มีไม่มีกติกากันทีหลังก็ไม่ต้องเล่นไม่ไม่ถ่ายคลิปแบบนี้แล้ว
ก็เอาอันนี้ก็อันนี้ส่วนของป๊าป๊า
นี่ Monsters Inc
Inside Out เนี่ย
มอนสเตอร์อีข้างล่าง
มันสีเขียวนี่
ก็นำมาสีเขียวก็น่าสีน้ำเงิน
เฮ้ยมันเป็นกล่องสุ่มเราจะไปรู้ได้ยังไงแต่กล่องมันเป็นสีน้ำเงิน
อ๋ออันนี้ได้อันนี้อันนี้ก็ยังอยู่ในกติกาอันนี้ไม่ได้ว่าอะไร
ส่วนอันเนี้ย มันมีสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนอ้อแล้วแกช่วยหน่อยดิ
อันนี้ไง
นี่ไง
ไม่เอา
แม่มาคนละส่วนกันนะของป๊า
งั้นงั้นก็ถ่ายกันไปเองสองคนไม่ชอบทำอะไรไม่ตามกติกาไม่ชอบ
งั้นก็ ที่ป๊าป๊าได้แล้ว
จบตรงนี้นะ เรายังไม่แกะนะ
จบตรงนี้ฮะ
ไม่แกะนะ
แกะ
ต้องแกะเหรอ
เฮ้ยถ้าใครอยากดูแกะก็ไปดูในคลิปช็อตไรแก้ว
เออไปดูในคลิปช็อตแล้วกัน
ป๊าป๊าไม่เสร็จ เอาละค่ะ งั้นวันนี้ร้อยแก้วจะมาสรุปให้ฟังว่าร้อยแก้วเนี่ยใช้ชีวิตสีน้ำเงินไปกับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยร้อยแก้วแต่งตัวสีน้ำเงิน กระเป๋าก็สีน้ำเงิน และร้อยแก้วก็ทำ moisturizing lotion เซราวีที่ขวดเป็นสีน้ำเงินด้วย อย่างต่อไปก็คือร้อยแก้วไปซื้อขนมที่เป็นสีน้ำเงิน อย่างที่สองร้อยแก้วไปซื้อเคสโทรศัพท์นี่เคสโทรศัพท์ที่เป็นสีน้ำเงิน ส่วนอย่างที่สามร้อยแก้วไปซื้อ ของป๊อปหมาสีน้ำเงินมา
Pop Mart
นี่เป็นน้องเศร้าซึมอยู่หน้ากล่องสีน้ำเงิน แต่มาดูกันว่าร้อยแก้วจะสุ่มได้น้องเศร้าซึมหรือเปล่า และถ้าใครอยากให้ร้อยแก้วเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับสีอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกร้อยแก้วได้เลย และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพราะว่าร้อยแก้วอ่ะจะทำตามที่ทุกคนคอมเมนต์มา งั้นเจอกันคลิปหน้านะคะว่าร้อยแก้วจะใช้ชีวิตอยู่กับสีอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ช่วยซื้อเซราวีขวดนี้ให้หน่อย
เอ๊ะได้คุยอันเนี้ยคือ
ใช้สักสามปี
ไม่สามปีก็ไม่หมดแน่
ซื้อเซราวีขวดนี้
สักสี่ปีอ่ะ